เหตุใดจึงคิดสั่งผู้นำเพิ่มเติมไดท่านจอห์นซีแมกเวลล่ะว,วาปะตำแหน่งเขาไปหาพนักงานไปหูเหลืองส่วนตัวเขาพัวหน้าเคยหูปัญหาส่วนตัวของหนุ่งหนองบอกเคยหูบพอพาวเมแมเขาเจ็บป่วยยังเคยไปยามเขาบอกเขาเห็ุงานอยู่เพื่อนเคยไปหาเขาบอกปะตำแหน่งและลืมตำแหน่งคิดว่าคนสำคัญกว่าตำแหน่งหลังจากหันแล้ว ก็สั่งให้ข้าเจ้ายอมหักโดยการสั่งสายสัมพันธ์ไปกินเขากินน้ากินเขาเทียงในองค์กรหนึ่งเดอ้อบางคนได้ตำแหน่งแต่บบมีบารมีบางคนมีบารมีแต่บ่ได้ตำแหนง่งฉะนั้นผู้ที่ได้ตำแหน่งบ่ควนปะผู้ที่มีบารมีผู้มีบารมีแปลว่าผู้ที่โบมีตำแหน่งแต่ว่าวเบาอีกอยังในองค์กรคนฟังส่วนปติบาลเขาหุ่มเผือกน้ำมันส่วนไปกินปิ้งแบบเขาก็หุ่มเพือกไปน้ำมัน ส่วนไปกินซุ้มแซลถ่ายอาทิตย์ไปกินกุ้งเต้นเขาก็หุ่มเผือกไปน้ำมันอันนั้นคนมีบารมีส่วนเท่าขาหมูปินให้กินอยู่เพื่อนกับบวมีไผ่ไปอันนั้นเีว่ามีตําแหน่งหมูบารมีฉะนั้นผูนําที่มีตําแหน่งบ่อขวรปะผูที่มีบารมีต้องเอาผูมีบารมีย่อมหับเข้าให้ได้ขั้นตอนต่อไปแมนหลังจากพนักงานในองค์กรยอมหับคือขบ ajaawom กี้ต้องสั่งคนงานเฮ็ดให้ข้าเจ้าเห็นว่า ตอนห้ามานี่มันมีอย่งเปลี่ยนแปลงคืนณปัจจุบันนี้สิ่งที่ผู้นําควรน,น้ำพาการเปลี่ยนแปลงคือ Digitalization เปลี่ยนจากยุคที่ห้าเป็นปัจจุบันนี้ก้าวเข้าไปสู่ยุคแข่งขันในแบบระบบ AI ให้ได้คือสินวันบาเมื่อกี้นี้ถ้าบอดังนั้นเฮาจะเสียอุตสาหกรรมเสียธุรกิจของเขาและต่อไปมันอย่างสางคัคม ตอนนี้คือสำคัญหลายคนา่าบทสางหัวเขาข่อยมีความหูข่อยห่วงไหวแจักหน่อยมันมีความหูมันสิมาแทนตำแหน่งข่อยข่อยชิดโต๊ะตำแหน่งหย่อนถ้าเฮาเฮ็ดแบบนั้นการแสดงว่าเฮากำลังพระยามอยากแบกโลกไหวคนเดียวอยากแบกบริษัทไหวคนเดียวถ้าเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเจ้าเกียมบ่ดได้รับบ่ดได้นอนนอนน้ำลูกนอนน้ำเมียเขากระโทรหาเจา้า ม,มันมีปัญหาตัวนี้มาส่วยตรงนีนมาตัดสินใจให้นนองในพอเจ้าบอสางคนบอสางผู้นําเพิ่มเติมผู้นําที่แท้จริงคือต้องสางผู้นาเพิ่มเติมเกียมมาแทนเจ้าให้ได้และเขาก็เฮ็ดนาทีอย่างในนามผู้นาเฮ็ดนาทีหนักการถูดไปพบผู้ใหญ่เฮ็ดเบียบพวพันประสานงานเฮ็ดให้ธุรกิจเขามีครูความงานมี Co ination, คอร์ปอเรชั่นร์ดิเนชั่นหายหลายขึ้น ถ้าเจ้ามั่วเต็ไปเฮ็ดเดียกวิชาการอันนี้ข่อยเกาหูอันนี้ข่อยเกาหูอันนี้ข่อยเกาหูเขาก็ว่าขั้นเจ้าะหูวัตท,ท,ทุกอย่างเจ้าก็เฮ็ดเองซะสุดท้ายหัวหน้ากากูนี่ลูกน้องกากูนี่วิชาการกากูนี่กวดคิวเอกากูนี่บ่ได้เหตุยังจ่อยเพราะว่าหูวัตถุอย่างฉะนั้นต้องสร้างคนสร้างคนในที่นี่ต้องให้เวียบให้อำนาจยึดเขาไว้คือซินดาวันบาโกดัก พนักง,งานโกดักที่คิดเรื่องกล้องอนาดิจตอลออกมาใหม่ก็เป็นพนักง,งานโกดักบอสทังาเอาเข้าไปอยู่ถ้าหากว่าเขาสางคนใดชุดท่ายบันปลายค้องผู้นําสูงสุดก็คือจะเป็นคนที่ผักพรสบายนั่งเป็นทีปรึกษาให้ข้าเจ้ากินเงินเดือนสบายสบาย